สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WutChaiRealLife วันนี้ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วันนี้เราได้พาน้อง Sugar สุนัขพันธุ์ Golden สีน้ำตาลเข้มนะครับ ไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ น้อง Sugar ตอนนี้อายุ 2 ขวบ 9 เดือน และหนัก 41.9 กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งคอยผลตรวจเลือดว่าสามารถให้เลือดถ่ายเลือดออกได้กี่มิลลิกรัมนะครับ อยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ตอนนี้รอคุณหมออยู่นะครับ ตอนนี้เราได้ผลตรวจเลือดมาแล้วนะครับน้อง Sugar อยู่ในเลือดกรุ๊ป DEA 1 บวกนะครับ และสามารถถ่ายเลือดบริจาคเลือดได้ 450 มิลลิกรัมนะครับ ตอนนี้คุณหมอกำลังเตรียมที่จะถ่ายเลือดน้อง Sugar นะครับ มีการใส่แอลกอฮอล์และมีการโกนขนช่วงนี้นะครับ แล้วก็จะทำการวางยานิดหน่อยนะครับ แล้วก็บริจาคเลือด ตอนนี้บริจาคเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เลือดมาแล้ว 450 มิลลิกรัมนะครับ ตอนนี้น้องฟื้นแล้วนะครับ หน้าตาสดใสเลยครับ แต่ยังสลึมสลือนิดๆอยู่นะครับ น้องเก่งมากเลยนะครับ หลังจากที่น้อง Sugar ได้ฟื้นขึ้นมาเราก็ให้รางวัลปลอบใจเขานะครับ เป็นอาหารอย่างอร่อยเลยนะครับ ตอนนี้เขากำลังทานอยู่กินอยู่นะครับ ถ้าท่านใดนะครับเลี้ยงแมวหรือสุนัขที่มีความแข็งแรงและมีความประสงค์ที่จะมาบริจาคเลือดนะครับ ก็สามารถมาบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตรศาสตร์นี้ได้เลยนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เพราะช่วงนี้โรงพยาบาลกำลังขาดเลือดอยู่นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับช่วยติดตามช่อง WutChaiRealLife ด้วยนะครับ สวัสดีครับ